งประมาณ10 เมตร ด้านล่างของโซนเอด้านหน้าคือที่ส่งสแกนไปมันมี7
เข้าใจแต่คือในเมื่อเขา safety ใหญ่เขาเป่าเราเลยต้องถอนออก เพื่อที่จะไม่ให้มันสั่นสะเทือนแต่ทางมาข้างล่างจะทำได้และใครอยู่บนตึก นี่ครับไฟชัดเจนเลยครับ บนตึกข้างหลังครับนี่ส่องไฟมาสีขาว ใครอ่ะคุณ เรียนกู้ภัยมาคุณนึกถึงต้องลงเรื่อง เอาเรามองแค่ว่า
ครับขณะนี้ก็ประมาณตี 3กว่าๆของเมื่อคืนนะครับ ก็ เจ้าที่ก็เร่ง กำลังกันเต็มที่ในการค้นหารื้อซากปรักหักพังแต่อุปสรรคปัญหา ก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าระหว่างที่รื้อซากปรักหักพังนะครับก็มีเศษปูนนะครับ เศษปูนเศษ เหล็กนะที่ อยู่ด้านบนนะครับ หล่นลงมาใส่เจ้าหน้าที่ แล้วก็มี แท่นปูนเริ่มเอียงนะครับ ออกมาเนาะ ทำให้การทำงานก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ มีแผ่นปูน 4-5 แผ่นเอียง ลงมา ก็เกรงว่าแผ่นปูนจะไหลลงมานะครับ ก็ทำงานไปด้วย ระวังตัวไปด้วยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับ การทำงานของเจ้าที่ก็ถือว่าเต็มที่นะครับแต่เนื่องด้วยเนาะ เราจะเห็นนะครับ ซาก ปรักหักพังของตึกค่อนข้างซับซ้อนนะครับและกองพะเนินนะครับใหญ่นะครับ กองใหญ่มหึมาเลยนะครับ ก็ ทำให้ ไม่สามารถนำ ผู้บาดเจ็บหรือ ผู้เสียชีวิตออกมาได้นะครับยังติดอยู่ด้านในอยู่นะครับ ซึ่ง เมื่อสักพักนะเวลาประมาณ ตี 3นะครับ เท่าที่ถามเจ้าที่เขาบอกว่า จับสัญญาณชีพนะครับได้อยู่นะ แต่ ได้ประมาณ15นะ15 คน นะครับแต่ว่า นะครับ ก็น่าจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า สัญญาณชีพของ ผู้ที่รอดชีวิตนะครับอ่อนลงเรื่อยๆนะครับ เห็นว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเมื่อคืนนะครับ นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตอน ประมาณ ตี 5นะครับเจ้าที่ก็ยุติการค้นหาเนาะ อันนี้ เพราะว่า เครื่องไม้เครื่องมือไม่พอนะครับไม่พร้อมนะครับเพราะว่าต้องใช้นะ ฮะ เครื่องมือหนักนะครับเข้ามา ในการรื้อซากที่เป็นซาก ปรักหักพังนะครับทั้งนั้นอาจจะมีการประชุมอีกทีประมาณ 7:30 น.นะครับก็รอดู จะวางแผนงานกันยังไง แต่ ระหว่างที่เจ้าที่จะยุติการค้นหาเนี่ยนะครับผมได้ถามเจ้าที่ว่าสัญญาณชีพของผู้รอดชีวิตเป็นยังไงบ้างนะครับล่าสุดก็ ผู้รอดชีวิต สัญญาณชีพเหลืออยู่7คนครับตอนนี้นะครับ ทั้งนั้นก็รอฟังการแถลงอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไร นะครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศของการทำงานนะครับของทีมกู้ภัยก็ถือว่าเต็มที่นะ กับการทำงานนะครับแต่ว่าเนื่องจาก อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับแล้วก็ นะอย่างที่เห็นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเสาคานนะ แผ่นปูนต่างๆนะกองพะเนินอย่างกับภูเขาเลยนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะหนาเนาะ แล้วก็ คนงานก็ติดอยู่ด้านในนะ แทบมองไม่เห็นว่า จะ เอาคนที่ติดอยู่ข้างในออกมาได้ไง ได้อย่างไรนะครับ นี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศของการทำงานของเจ้าที่ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ
เราจะเห็นเจ้าที่นะครับกู้ภัยเต็มพื้นที่เลย ช่วยกัน ดึงช่วยกัน เศษ ซากปรักหักพังออก บางคนก็ถือไฟฉายส่องนะครับ ส่องตามซอกต่างๆ ว่า ได้ยินเสียงผู้ รอดชีวิตไหม
เดี๋ยวรบกวนออกประตูใหญ่ รอบหน้าได้
ผมกลับแล้ว
อ๋อ
อันนี้กลับ
มันเป็นทางออกของคุณยิ่งไง
อ๋อ
ทางนู้นก็เช็คยอดผู้ภัยอยู่ ขอบคุณมากครับ
เพราะไม่ได้แจ้งเข้า
แหม มันไม่แจ้งเข้า
กลับแล้วหนีก่อน
รักไก่
เราจะเห็นนะฮะตามซอกนะซากปรักพังเป็นซอกนะ เป็นรูเล็กๆนะครับ แต่ดูเหมือนว่ามีคนมุดเข้าไปในซอกนะ เพราะว่าเห็นแสงไฟอยู่ เพื่อค้นหาผู้บาดเจ็บนะ
รายงานตัว
การเร่งค้นหาก็ทั้งคืนนะครับตอนนี้ ยังไม่ เจอนะ ผู้บาดเจ็บนะครับ
จ่ายไปแล้ว จ่ายไปแล้ว เก็บบินว่าเอามา